สบายดี สวัสดีพี่น้อง มาพี่น้อง เราจะมาทำมันเชื่อมพี่น้องเอ้ย เราจะไปทำมันเชื่อมพี่น้อง อยากกินมันเชื่อมนะพี่น้อง เดี๋ยวไปล้างก่อนเด้อพี่น้อง เอาไปล้างก่อน ล้างเสร็จเฮามาหั่นเป็นข้อๆ พี่น้อง หั่นเป็นข้อๆ แบบนี้นะ ประมาณนี้นะนี่ บางคนเขาก็ไปนึ่งก็ได้พี่น้อง ก็ยังมาเชื่อม แต่เฮาว่าเชื่อมแบบนี้เลย นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง ได้แล้ว พี่น้อง ใส่น้ำตาลพี่น้องเอ้ย บัดนี้ เฮาใส่น้ำตาลเลยพี่น้องเอ้ย เอา น้ำตาลเฮา ถ้าบ่มักหวานมากก็บ่ต้องใส่น้ำตาลหลายเด้อพี่น้อง แล้วแต่เนาะ คนมักบ่เหมือนกัน กินบ่เหมือนกันเด้อพี่น้อง ใส่น้ำตาลเสร็จแล้วก็ใส่น้ำพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำตาลเสร็จก็ใส่น้ำพี่น้อง เห็นบ่ เด้พี่น้อง ใส่น้ำแหละ เคี่ยวไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย เคี่ยวจนน้ำแห้งพู้นแหละ แต่ระมัดระวังเบิ่งดีๆ บ่ให้มันไหม้เด้พี่น้อง ไฟก็พอประมาณพี่น้องเอ้ย เคี่ยวไปเรื่อยๆ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งนะพี่น้องเนาะ แล้วค่อยมาเบิ่งเนาะพี่น้อง ใกล้ได้ที่แล้วพี่น้อง น้ำแห้งแล้ว เฮ็ดไฟอ่อนๆ เด้อพี่น้องเด้อ เชื่อมไปเรื่อยๆ จนน้ำแห้งพู้นแหละ อันนี้เฮาเชื่อมแบบบ้านๆ เด้อพี่น้อง เฮาทำแบบเชื่อมแบบเฮาหาได้หั้นนะ เฮาหาในตู้เย็นในครัว หาซื้อได้แบบนี้หั้นนะ เฮาเชื่อมแบบตามภาษาของเฮาเด้อ ใกล้ได้แล้วพี่น้อง น้ำใกล้แห้งแล้ว เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยมาเบิ่งนะพี่น้องเนาะ เสร็จแล้วพี่น้อง เชื่อมเสร็จแล้ว เห็นบ่พี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มากินน้ำมันเชื่อมนำเฮาเด้อ มันแกวเชื่อมพี่น้อง เฮาเชื่อมแบบบ้านๆเด้อพี่น้อง มาได้พี่น้อง มากินมันเชื่อมนำเฮา เชื่อมแบบบ้านๆพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮาเชื่อมแบบหาได้นะพี่น้อง หาในตู้เย็นก็ หาในตู้เย็นหรือว่าซื้อได้ หรือว่าประมาณนี้นะ เฮาเชื่อมแบบตามภาษาของเฮาเด้อ เชื่อมมันพี่น้อง มันเชื่อม เชื่อมมัน เสร็จแล้วพี่น้อง เฮ็ดเสร็จแล้ว เท่านี้เด้อพี่น้อง เฮาไปก่อนเด้อ สวัสดีสบายดีเด้อ ขอบคุณเด้อ ขอบใจหลายๆที่มาเป็นหมู่เฮา เข้ามาตามเฮาเด้อ มากดติดตามเฮานะ กดแชร์กดไลค์เฮาอะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ขอบใจหลายๆเด้อ ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีสบายดีเด้อ บ๊ายบาย สบายดี ไปแล้ว บาย เห็นบ่พี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีเด้อพี่น้อง สบายดีเด้อ บาย